สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจอกับรถฮอตที่สุดในท้องตลาดนะตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ Ford Everest บวกแพ็คนั่นเองนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ บวกแพ็กเกจก็คืออีก หกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับทำให้ได้รถแบบคุ้มค่าสปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ และคันนี้มีออปชั่นพิเศษอะไรบ้าง และมีการตกแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันนะครับ มาตรงนี้เลยฮะ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ครับ อย่างเช่นเคยครับ ไฟหน้า Daytime Running Light ตัว C นะครับ ติดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ การทำงานก็คือติดกลางวัน ติดกลางคืนให้เรามองเห็นเป็นตัว C นะฮะทำให้รู้ว่าตำแหน่งรถเราอยู่ตรงนี้ปกติครับผม แล้วก็มีนี่ครับโคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะฮะ ด้านในนี้เป็น แอล อี ดี นะ เต็มระบบนะครับผม แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายด้านขวาจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวของตัวรถนะฮะ และต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่มีอักษรอะคริลิกคำว่า Everest สีดำแบบนี้เลยนะครับผม Everest เป็นยังไง Everest Sport Everest Sport ก็คือจะไม่ใช่ชุดโครเมียม แต่ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมจะเป็นโครเมียมนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นดำเงาแบบนี้เลย นี่ ไม่ใช่กาไฟนะครับดำเงานะครับ นี่เห็นไหมคาดแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวอักษร Ford ก็จะเป็นสีเหมือนออกชาชาทองทองนิดนึงนะครับ อ่า ต่อมานะครับ แพ็กเกจตัวนี้เริ่มต้นด้วยอันดับแรกเลยก็คือ นี่ฮะ นี่กล่องเรดาร์ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับผม และก็มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะครับ นี่ นี่เลย นี่เลย อ่า Adaptive Cruise Control การทำงานนะครับก็คือ Stop and Go นะครับผมเหมือนตัว สี่คูณสี่ เลยก็คือ คันหน้าหยุดหยุดตามคันหน้า คันหน้าออกตัวออกตัวตามคันหน้า และคันนี้ก็ยังมีทำงานควบคู่กับระบบ Auto Brake Hold นะครับเขาเรียกว่าอะไร จะพูดว่ายังไงดี เขาเรียกว่าแปรผันตามคันหน้าแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คันหน้าวิ่งร้อยเราก็วิ่งร้อยคันหน้าวิ่งถึงเราต้องตั้งไว้ก่อนนะครับ ตั้งไว้แบบว่าสมมุติเราตั้งไว้ร้อยยี่สิบคันหน้าวิ่งร้อยแต่ความเร็วเราตั้งไว้ร้อยยี่อย่างเงี้ยครับ มันก็วิ่งตามคันหน้าแค่หนึ่งร้อยแต่ถ้าคันหน้าหลบไปปุ๊บ ทางว่างทางโล่งรถเราก็จะวิ่งในร้อยยี่สิบที่เราตั้งเอาไว้ พอเราเจอคันหน้าจอดปุ๊บคันนี้ก็จอดตามคันหน้าแล้วก็ตั้งระยะได้นะครับ ระยะความห่างตั้งได้สี่ระดับนะแล้วก็มี lane keeping มาให้นะครับ แล้วก็ระบบเขาเรียกว่าอะไร ประคองตัวรถให้อยู่ในเลน ไม่ใช่ lane keeping นะ ต้องเข้าใจดีๆนะครับ ถ้าเป็น lane keeping ก็คือเราออกจากเลนดึงเข้าเลนให้ แต่ถ้าเป็นระบบประคองก็คือ ช่วยประคองเหมือนช่วยเราขับให้อยู่ในเลนนะครับอ่าจะประมาณนี้นะครับนี่คือแพ็กเกจที่เพิ่มเข้ามาใน หกหมื่น บาทอันนั้นนะครับและต่อมาครับมาดูนี้เลยนะฮะ และนี่ มีกล้องรอบคันนะครับ ด้านหน้าก็มีตรงนี้ก็มีกระจกก็มีนะครับกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาสามารถดูได้หมดทุกมุมนะครับกดบวกกดลบดูมุมซ้ายมุมขวามุมหลังรถดูการเอียงของล้อดูได้หมดเลยครับอันนี้ก็คือแพ็กเกจที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับของสปอร์ตตัวนี้ผมว่าเป็น โมเดลที่คุ้มค่ามากนะครับและตรงนี้เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะครับอ่านี่นี่ไฮไลท์อีกอย่าง ที่อยากให้ดู ล้อของสปอร์ตนะครับจะเป็นล้อสีดำแบบนี้นะครับ ขอบยี่สิบอ่า ความเท่แบบเกินใครเกินชาวบ้านเขาเลยนะครับอันนี้อ่าแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่าสปอร์ต อยู่นี้ฮะ เป็นอะคริลิกสีดำ การตกแต่งที่สวยงามสีดำนะครับตัดกับสีตัวรถไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกสีน้ำตาลสีใหม่แบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นสี เทาดำบรอนซ์เงินก็จะมีสีดำตัดแบบนี้ทุกตัวของสปอร์ตนะครับ และอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือมี blind spot นะครับนี่อยู่ในกระจก นี่ครับจุดอับสายตาขณะแซงนะครับจะขึ้นสีส้มปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ให้เราแซงอ่าเราก็ ไม่แซงดีกว่านะครับเชื่อ ในสมองกลอัจฉริยะนี้บ้างนะครับไว้ใจเขาบ้างนะครับผมและต่อมาที่ได้นะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมพูดตรงนี้ก่อน นี่ครับ มือจับสี่ฝั่งเลยนะสี่ประตูเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่โครเมียมนะ เป็นสีดำเหมือนกันสปอร์ตเนี่ยสวยราวหลังคาข้างบนก็เป็นสีดำ ตัวนี้ไม่มี panoramic นะครับ moonroof ไม่มีนะครับ อ่าและนี่นี่นี่ แพ็กเกจที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับจะได้หน้าจอ Raptor เหมือนตัวไทเทเนียมเหมือนกันแบบนี้เลยนะ นี่ครับ สวยมากนะลองดู หน้าจอแบบ Raptor แบบนี้เลยครับแล้วก็ ทำให้จอกลางจอกลางนะครับกว้างขึ้นนั่นเองอ่านี่คือแพ็กเกจที่เสริมเข้ามานะครับ เบรกมือไฟฟ้าอ่าอะไรพวกนี้มีมาให้เหมือนเดิมนะครับผม อ่ากระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ และเรามาดูด้านข้างด้านหลังต่อครับ นี่ชุดตกแต่งตรงนี้ก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟหลังเป็นไฟเหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากมาจาก ฟอร์ดมัสแตงนะครับนี่เป็นขีดแบบนี้เลยสวยมากนะครับ แล้วก็มีตัวอะคริลิกใสครอบคำว่า Everest ด้านนี้นะครับทำให้ดูสวยงามมากนะครับอันนี้ คันนี้เท่มากครับอีกอย่างหนึ่งติดฟิล์มโซล่ากาดนะครับนี่สัญลักษณ์ โซล่ากาดเท่ๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็กล้องหลังนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็ทำงานกล้องหลังด้วย ทำงานควบคู่กันไปนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังนะครับไฟตัดหมอกด้านหลังก็มีมาให้ในการทำงานในการขับขี่ปลอดภัยแน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วง นะและตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลยนะ อ่าและคันนี้ก็ยังมีการตกแต่งแบบปูพรม หก ดี ให้กับลูกค้านะครับ เลือกสีได้ได้เลยครับผมอ่าไม่ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีส้ม สี เหลือง สีอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่เบาะนั่งคนตอนสามนะครับคันนี้ก็ยังเป็นแบบ อนาล็อกอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานครับ ใช้งานง่ายเหมือนกันนะครับ ช่องเสียบ power outlet ก็มีมาให้ของคนนั่งตอนสามนะครับ และยางอะไหล่ก็ยังอยู่ด้านใต้ตรงนี้เหมือนเดิม อ่า ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ต้องไขนะ ต้องเอาของมาปุ๊บอะไหล่ไขอย่างนี้นะ เอออย่าลืมนะครับ วิธีการใช้นะ และวิธีการปิดก็มี kick sensor ก็มีนะครับ อ่า มีหมด แต่อันนี้ผมยังไม่มีกุญแจโทษที เอาเป็นกดให้ดูแทนแล้วกัน ระบบป้องกันการหนีบก็มีมาให้ อ่า คันนี้มี kick sensor กดจากรีโมทได้ กดจากด้านหน้าพวงมาลัยคนขับ จะอยู่ด้านขวาใกล้ๆที่เปิดไฟนะครับ นั่นคือที่กดปิดฝาท้ายได้ หรือว่ากดปิดจากตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ แบบปกติเลย แล้วก็ฝาท้ายก็ทำงานด้วยกัน ปิดแบบนี้ อ่า ก็จะมีฟังดีๆนะครับ เวลาปิดจะมีเสียง รอมัน delay แป๊บหนึ่งมันจะมีเสียงแก๊ก อันนั้นคือการล็อกเรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมพามาดูตรงนี้ก่อน ที่นั่งตอนคนที่สองนะครับ ที่พับให้ดูนี่ก็คือพับเรียบนะครับ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าอะไรเราพับเรียบปุ๊บวางที่นอนนอนได้นะครับ เพราะเป็นเบาะที่เราพับปุ๊บแล้วมันเรียบจริงๆนะฮะใช้งานได้จริงนะครับ อ่า แล้วก็มีแอร์หลังมาให้นี่ ด้านบนนะครับ มีแอร์หลังตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีของตอนนั่งคนที่สามก็จะอยู่ตรงนี้ มีไฟให้รอบคันนะครับ ไฟอ่านหนังสือ แล้วก็ตรงนี้พัดลมควบคุมจากด้านตรงนี้ครับพัดลมแอร์นี่ตรงนี้เลย อ่า เห็นไหมควบคุมได้จากตรงนี้นะ อุณหภูมิอิงจากด้านหน้านะครับ แล้วก็มีนี่ ยู เอส บี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี ให้ตรงนี้เลยนะครับ อ่า โอเค แถวนั่งตัวที่สองก็ให้ดูประมาณนี้คร่าวๆนะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ Ford Everest ทุกรุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็น Ford Everest Sport บวกแพ็คแบบนี้นะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง หก สอง หก เจ็ด นะครับ ผมชื่อบาสนะครับ ยังไงก็โทรกันมาเยอะๆนะครับ ผมอยู่ Ford พระประแดงนะครับ ยังไงก็สามารถเข้ามาทดสอบการขับขี่ หรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับรถก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Bas fam car นะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Let's see.